แม่บ้านคนอื่นๆอ่ะเขาโดนตรวจปากมดลูกบ่อยไหม แต่ที่เบลอ่ะคนคนแรกไม่เท่าไหร่นะ คนที่สองอ่ะ คนลูกคนที่สองอ่ะ ตรวจบ่อยมากแล้วเจ็บ
สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเบลจะมาแชร์ประสบการณ์การคลอดลูกที่อิหร่านนะคะ <laughs> ประเทศอิหร่านเป็นเมืองมุสลิมนะคะ เป็นเมืองมุสลิมเนาะ เขาจะนับถือศาสนามุสลิม แต่ว่าพูดไม่ใช่ไม่ได้พูดภาษาอาหรับนะคะ เป็นพูดภาษาเปอร์เซียนะคะ เป็นพูดภาษาเปอร์เซีย เป็นภาษาท้องถิ่นของประเทศอิหร่านเลย ส่วนเบลนะคะ พูดภาษาอิหร่านได้นิดหน่อย ฟังได้นิดหน่อยนะคะ ไม่ถึงกับเยอะมากนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาแชร์ประสบการณ์การคลอดลูกที่นี่นะคะ เบลตั้งเบลแต่งงานกับสามีมาได้ห้าปีแล้วนะคะ มาได้ห้าปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคน ลูกคนแรกนะคะ เบลไปก็รู้ตัวว่าท้องนะคะ สามีก็เลยพาไปหาหมอ ไปที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็ไปหาคุณหมอ คุณหมอคนนี้ดีก็เลือกคุณหมอ แล้วก็ไปหาคุณหมอนะคะ พอเขาจะให้เข้าไปหาคุณหมอ เขาจะไม่ให้เข้าให้ผู้ชายเข้าไปเลยนะ แม้แต่สามีก็ไม่ให้เข้าไปนะคะ เราที่เป็นคนต่างชาติตอนที่ตั้งท้องลูกคนแรกคือพูดภาษาอิหร่านไม่ได้เลยนะคะ พูดภาษาอิหร่านไม่ได้สักคำเลย พูดได้คำว่าสลามอย่างเดียวนะ สวัสดีอย่างเดียวเลย แต่คุณหมอก็ใจดีนะคะ ให้ก็เวลาไปก็ให้สามีเข้าไปด้วยนะคะ ทำไมเขาถึงไม่ให้ผู้ชายเข้าไปนะคะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นห้องตรวจรวม ไม่ใช่ห้องแบบ วี ไอ พี หรือแยกกันนะคะ เป็นห้องตรวจรวม เพราะเราเข้าไปอย่างนี้อีกคนนึงก็ตรวจปากมดลูกอยู่อย่างนี้นะคะ เขาก็เลยไม่ให้ไม่ให้ผู้ชายเข้าไปนะคะ เป็นที่ต้องห้าม ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าไม่เคยตั้งท้องที่นู่นเลย ไม่เคยคลอดลูกที่ประเทศไทยเลยนะคะ พอมีลูกก็มีที่อิหร่านทั้งหมดทั้งสองคนเลย พอไปหาหมอนะคะ เขาก็ตรวจเช็คเราปกตินะคะ วัดความดันน้ำหนักอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บอกว่ากินอันนี้ดี กินอันนั้นไม่ดีนะคะ แล้วก็ดีทุกอย่างเลยนะคะ ลูกคนแรกนะคะ คุณหมอใจดีนะคะ เห็นเราเป็นคนต่างชาติก็ช่วยนะคะ ให้สามีพูดคุยนะคะ แล้วก็ให้วิตามินมากินแบบนี้นะคะ เหมือนคนท้องทั่วไป พอเราจะไปคลอดนะคะ พอจะไปพอครบกำหนดคลอดนะคะ น้ำพอคืนนั้นนะคะ น้ำคร่ำเบลก็แตก แตกตอนเช้าตอนหกโมงเช้า แตกรอบแรกคือไม่รู้เลยว่าตัวเองน้ำคร่ำแตก เพราะว่าไม่เคย <laughs> ไม่เคยมีลูกนะคะ รอบแรกนะคะ ก็ไปเดินไปบอกสามีว่าน้ำอะไรไม่รู้นะคะ ออกมานะคะ สามีก็บอกว่าให้นอนก่อนนอนก่อนดูดูสถานการณ์สักพักหนึ่ง พออีกสักพักหนึ่งนะคะ พอจะเดินไปเข้าห้องน้ำ น้ำคร่ำก็แตกอีกนะคะ ก็เลยใส่เสื้อผ้าไปไปที่โรงพยาบาลนะคะ พอไปถึงโรงพยาบาลก็ไป ถามหาคุณหมอ คุณหมอไม่อยู่นะคะ คุณหมออยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง คุณหมออีกคนนึงก็เลยมาตรวจปากมดลูก ก็เลยบอกว่าปากมดลูกเปิดแล้วนะคะ ก็เลยจะคลอด ก็เลยเบลอ่ะ ก็เลยได้นั่งรถ รถ ambulance นะคะ รถ ambulance ไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง ก็ไปคนเดียวนะคะ สามีก็ไม่ได้นั่งไปด้วย <laughs> สามีก็ขับรถตามรถ ambulance ไปนะคะ พอไปถึงห้องคลอด เสียงคนคลอด กรีดร้องกรีดกราดนะคะ คือเขาไม่สนใจเลยนะ จะร้องก็ร้องไปนะคะ เบลเปลี่ยนเสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าของโรงพยาบาลนะคะ ถอดสร้อยถอดอะไรออกหมด แล้วก็เข้าไปนอนนะคะ มีพยาบาลคนหนึ่งเขาก็เอาน้ำผลไม้มาให้นะคะ หนึ่ง หนึ่งกล่อง แล้วก็มีเข็มฉีดยามาฉีดที่ก้นเรานะคะ ฉีดที่ก้นเข้าไปนะคะ เบลก็รู้สึกเจ็บขึ้นมา เจ็บนิดนึง แล้วก็ค่อยเจ็บเป็นระยะระยะแบบนี้นะคะ เพราะมันเจ็บมาก คนแรกคือไม่เคยท้องเลย แล้วก็เจ็บ เจ็บ เจ็บ เจ็บมากๆ เจ็บเหมือนจะตาย เราร้องไห้อย่างเจ็บ พยาบาลก็เข้ามาดูนะคะ เข้ามาดูแล้วก็ไม่พูดอะไร ไม่พูดอะไรเราก็ร้องก็เจ็บก็บอก เราก็บอกให้เขาช่วยนะคะ เขาก็ไม่ช่วยเรา เราก็ร้องเจ็บอยู่นั่นนะ มันร้องโอ๊ยโอ๊ยอย่างนั้น คือเหมือนในหนังเหมือนในละคร คือมากกว่านั้นด้วย มากกว่านั้นด้วยซ้ำ แล้วเจ็บมาก ก็จะมีคนอยู่สองคนเหมือนเป็นพยาบาลฝึกหัด เดินเข้ามาถาม เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม คือเราก็เจ็บอยู่ เบล <laughs> เป็นคนปาก ปากไม่ค่อยดี ก็เลยบอกเขาว่า อย่าพูดเยอะ อย่าพูด อย่าถาม ตอนนี้เจ็บท้องมากแล้วไปเรียกหมอมาอย่างนี้ เขาก็เลยไม่พูดเลย เขาก็เลยเดินออกไปนะคะ คือเป็นคนนิสัยไม่ดีนะ ก็มันเจ็บท้องอ่ะ จะ จะพูดอะไรอ่ะ จะมาพูดทำไม ก็เจ็บท้องอยู่นะคะ และทีเนี้ย พอจะคลอดนะคะ พอเด็ก เด็กจะออกมา ลูกคนแรกจะออกมา พอลูกคนแรกจะออกมา หัวมันออก เรารู้สึกว่าหัวมันออกนะคะ หัวมันดันออกมาแล้วอ่ะ แต่ว่ายังไม่มีคุณหมอเข้ามาเลย และทีเนี้ย ก็โชคดีที่มีพยาบาลเดินผ่าน เขาก็เลยแวะหัว แวะเข้ามาดูนิดนึง ก็เลยพอเห็นหัวเด็กนะคะ เขาก็เลยเรียกหมอออกเข้ามา หมอก็เลยมาคลอดนะคะ คือเบ่งก็เบ่ง หมอก็แต่งชุดเข้าห้องคลอดมาแล้วก็เบ่งออกเลยนะคะ แต่ว่าเบลคลอดง่าย เบ่งสองทีก็ออกแล้วนะคะ ลูกคนแรกนะคะ แล้วเขาอะเบ่งออกแล้วใช่ไหม เด็กออกมาตัดสายสะดือชั่งน้ำหนักวัดความดันอะไรเรียบร้อยใส่ออกซิเจนให้ลูก คือโอเคเย็บแผล คือคนแรกอะเย็บแผล หมอเย็บแผลมือเบามาก พูดดี พูดเพราะนะคะ คือทำดีมากเลย พอเสร็จปุ๊บเขาก็ให้เราไปห้องพักฟื้นนะคะ ก็นอนบนเตียงเขาก็ลากเราไปห้องพักฟื้น พอไปห้องพักฟื้นนะคะก็ให้เรานอนแล้วก็นอน พอตื่นขึ้นมาเขายังไม่เอาลูกมาให้เรากินนมเลย แต่เป็นห้องรวมนะคะ เป็นสี่ประมาณสี่เตียง สี่เตียงห้องรวม ก็เขาก็ให้นมกันหมดแล้ว แต่ว่าเบลอะเป็นคนต่างชาติยังไม่มีลูกขึ้น ยังไม่เอาลูกมาให้เรากิน ให้ลูกเรากินนมเลย แล้วคราวนี้ เขาก็จะมีญาติให้ญาติขึ้นไปด้วย ให้ญาติ มาหาเราด้วยนะคะ เบลก็มีแม่ย่านะคะ แม่สามีนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อน เบลก็ให้แม่สามีไปตามว่าลูกเราอยู่ไหน ลูกเราอยู่ไหน ทำไมเขาไม่เอามาให้สักที เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยให้เบลอะแต่งตัวใส่ไปล้างเลือดล้างอะไรออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แต่งตัวไปเอาลูกไปดูลูกอยู่ข้างใน พอไปดูลูกเราก็ตกใจนึกว่าลูกเป็นอะไรนะคะ สรุปก็นอนอยู่ท่านี้ <laughs> เอามือนอนแล้วก็หลับ ไม่ร้องไห้เหมือนเด็กคนอื่นเลยนะคะ ลูกคนแรกนะคะ แต่ว่าโรงพยาบาลที่เอกชนที่ไปเขาบริการไม่ค่อยดีนะคะ พูดไม่ค่อย หมอก็ไม่ค่อยไม่ค่อย เข้ามาตรวจครั้งเดียว แค่นั้นเราก็จบไปนะคะ นอน นอนที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน พอขากลับนะคะ เขาก็เอามาตรวจเรานิดๆหน่อยๆนะคะ ตรวจดูลูกเราแล้วก็กลับบ้านไล่จ่ายเงิน จ่ายเงินแล้วก็พาลูกไปลงไปข้างล่าง แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ลูก แล้วก็ กลับบ้านเลย นอนคืนเดียว ที่ที่นี่นะคะ เขาไม่ให้นอนเยอะ เขาไม่ให้อยู่ แต่ว่าที่เมืองไทยนะคะ เบลถามพี่สาวเขาให้นอนสองคืน แล้วก็ดูอาการดูเด็กตัวเหลืองไหมอะไรอย่างนี้ สองคืน แต่ว่าที่นี่คืนเดียว คือดูเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบกลับบ้านเลย